สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันนั่งทำงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเอาข้อมูลจาก ไฟล์ที่เป็น PDF มาใช้ แล้วเกิดปัญหา เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีจะใช้ AI แก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับ ผมจะมีไฟล์ตัวนี้ ก็คือเป็นไฟล์ที่เป็น PDF นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง หลักสูตรของอาชีวะเขานะครับ หรืออาจจะไปประยุกต์ใช้กับทั่วๆไปก็ได้ เวลาผมทำการ Copy ข้อมูลเนาะ นะครับ Copy ข้อมูลเฉพาะผมจะเอาเฉพาะรายวิชานี้นะครับ Copy ข้อมูลแล้วสมมติผมก็ไปวางใน Microsoft Word เนาะ เดี๋ยวผมก็พิมพ์อันนี้ก่อนลักษณะรายวิชา ปึ๊บผมก็วางไปปึ๊บโอ้โหเป็นอย่างนี้เลย เป็นอย่างนี้เลยแล้วจะทำยังไงกันเนี่ยนะครับผมก็ลองดูนะครับว่า AI จะช่วยผมได้ไหมผมทำการ Copy ไป นะครับผมก็ไปเปิด Google นะ search หา อ้าวเจ้า ChatGPT ช่วยหน่อย นะครับ ตอนนี้มีอะไรบอก ChatGPT อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วมาคลิกตรงนี้ ลงชื่อเข้าใช้นะครับ รู้สึก เดี๋ยวดูนะครับว่าหมดหรือยังเพราะเราใช้แบบฟรีเนาะ ในการต่อ ตัวแรกนี่ก่อนนะครับ พิมพ์ password เข้าไป คลิกต่อไปนะครับ เดี๋ยวดูจะช่วยได้ไหมเพราะถ้าต้องมานั่งพิมพ์ก็ต้องเสียเวลา นะ10-15 นาทีถ้าเราใช้ ChatGPT นี่ดู ผมก็บอกว่า ไปเซฟตัวนี้ก่อนเนาะ เซฟข้อมูลตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ เซฟ ไว้ที่ เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับ ลักษณะรายวิชาเนาะโอเค ก็ไปเอามาเลย ไปเอาที่เดสก์ท็อปมานะครับ ไฟล์ไหนเป็นไฟล์ Microsoft Word ใช่ไหมครับ ลักษณะรายวิชาเนาะคลิก Open ไป ช่วยพิมพ์ ข้อมูล นะ ในไฟล์ ลักษณะ รายวิชาให้ถูกต้อง ครบถ้วน ด้วยครับ นะ ช่วยพิมพ์ข้อมูลในไฟล์ลักษณะรายวิชาให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยครับนะครับผมกด enter หรือ send message ไปนะครับ เดี๋ยวดูซิว่า ดูสิครับเดี๋ยวดูนะ เราไม่ต้องไปใช้โปรแกรมอะไรเลยเนาะ เราใช้ตัวนี้แค่นี้เอง เดี๋ยวผมลอง copy นะคลิกคัดลอกนะครับปึ๊บ มาวางไว้ในตัวนี้ดูซิครับว่าจะ ถูกต้องแก้ไขไงวางไปปุ๊บ Ctrl A ก่อนนะทำปรับฟอนต์ให้ ใหญ่นิดนึงจะได้ดูชัดเจนว่าถูกต้องไหม เดี๋ยวเราก็มาดูเปรียบเทียบกับต้นฉบับนะครับเปรียบเทียบกับต้นฉบับ ดูซิว่าจะใช้ได้ไหม รหัสวิชา พิมพ์บอกให้เราเสร็จนะ การคำนวณมีโค้ชมี122โอเคเดี๋ยวเรามาจัดได้ คำนวณและจัดทำต่อเวลาถูกต้องจุดประสงค์รายวิชา มี ลักษณะมีกิจนิสัย มีได้แก่มีระเบียบเนี่ยได้แก่นี่เราต้องดูเนาะ เขาชอบแบบนี้ครับมีได้แก่อะไรบ้างนะ ถูกต้องสมรรถนะรายวิชาครบ คำอธิบายวิชา ถูกต้องโอ้สบายเลยครับใช้เวลาไม่ถึง1 นาที และไม่ต้องไปหาโปรแกรมที่จะใช้แปลงด้วยเดี๋ยวเราก็มาจัดนิดหน่อยมาตรวจทานนิดหน่อยก็ถูกต้องละโอเคนะครับเป็นไงบ้างครับเราใช้ AI คือตัว ChatGPT ช่วย ในการพิมพ์ข้อความให้ใหม่ หลังจากที่เราคัดลอกมาจาก PDF แล้วมัน อ่านไม่ออกเลยนะครับมาปรับแทนที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ทีละตัวอักษรเราใช้วิธีนี้ลองไปใช้กันดูนะครับเป็นไงครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋านะครับสวัสดีครับ